I ช้างเผือกสองร้านไปนะครับตอนนี้เม็ดฝน จุดนี้ฝนเริ่มปล่อยๆนะครับเอาออกเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วที่ร้อยฝากเห็นแล้วสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ อุ้งซ้านี่อุ้งซายนีบน่บ่เห็นสามร้อยเจ็ดสิผ่านไปนะครับช่างเผืออ มุมนี้องศานี้บ่เห็นนะสามร้อยเก้าสิบผ่านไปสามร้อยเก้าสิบผ่านไปแล้วนะครับยังว่าเนี่ยฮะไปไหมเดี๋ยวรอเวลาสุดท้ายจริงเลย 410วิผ่านไปลงส่องแล้วตามลงมาสี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบนะครับสร้างเผือกไปทางแจ้งพอดี